และเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะฮะที่ร่วมสนับสนุน เนชั่นทีวีมานะครับตั้งแต่ปีที่ 1 จนปีที่ 20 นะครับ ขึ้นเร็วจัง นะฮะอันนี้ย้อนกลับไปใหม่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
นะฮะถ้าแช่ไว้หน่วงไว้สักนิดหนึ่งก็จะดีมากนะฮะ ให้เห็นนะฮะนี่ฮะ
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ นี่ล้วนแล้วแต่ big name ทั้งสิ้นนะฮะแป้งน่ารักนะฮะแป้งน่ารักอ้วยอันนะฮะ
สกอต
Air X
ครับ เวชพงศ์
ICC นะฮะ
โอสถ
ICC ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปแสนสิริอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ ให้ดูนะครับนี่ฮะ ก็เห็นปุ๊บอาปาเช่นะครับกฟผ.นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ อิงออนเอลเซ่นะครับแต่ละท่านนะครับ
นี่นะดีสโตน
พรีเมียมเอาท์เล็ต
นะ
ฮอนด้า
โซโลนะฮะ คอลลาเฮล
คอลลาเฮลใช่
GPSIM นะฮะ
AIS Samsung Betago Toyota นะฮะ แล้วก็โลซ่านะครับโรซ่านี่โอ้โหอยู่คู่กันมานานอัมพลฟู้ดท่านผู้ชมฮะ อัมพลฟู้ดนี่เป็นผู้มีอุปการะคุณมายาวนานเช่นเดียวกันนะครับ การไฟฟ้านครหลวงนะครับมิตซูบิชิอิเล็กทริกนะครับ อันนี้จัดปั่นจักรยานกับเราโอ้โหหลายปีดีดักนะครับ
ใช่ฮะไทยไลออนแอร์ ชาลีเฟรชนะฮะ
นอติลุส นะครับนอติลุสซูบารุ ผมก็จะอ่านที่ตัวใหญ่ๆนะฮะที่ผมเห็นชัดๆก่อน <laughs> วังขนาย
ครับ เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ครับ
เรานะฮะ
UOB Exim Thailand นะฮะ
โรงแรมโคสะนะครับ
โรงแรมโคสะ
ที่ขอนแก่นนะฮะ
ใช่นะครับโรงแรมโคสะเปิดแล้วนะครับ
เปิดแล้วนะฮะ
โรงแรมโคสะเปิดวันนี้วันแรกครับ
เหรอ
อืม
วันนี้วันแรกนะฮะเปิด
โอ้โห
ครับ
นำร่องเลยฮะ
นี่เซ็นทรัลนะฮะ UOB เมื่อสักครู่นี้
DTAC นะฮะ สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ มี
อภัยภูเบศร
ครับ
อภัยภูเบศรนะฮะมาวินนะมีบุญ
เจแฮ
เจแฮนะฮะ
ฮะ
เอเอออสนะฮะ
แอลกอฮอล์ ครับ
สยามพิวัฒน์นะฮะสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอนนะฮะไอคอนสยามเดอะมอลล์ CPO นะครับมิตซูบิชิใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ตัวเล็กๆนั่นนะฮะแต่ผมเห็น
มิตซูบิชิ
โลโก้นะฮะ
ใช่ ลามิน่า
S&P เกสรนะครับ SCB นะครับ Income Income นะฮะ Income วันนี้ บริษัท Integrated Communication นะฮะคุณวราพรก็มานะครับประธานกรรมการบริษัทนะครับ PTT นะครับแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
PTTEP
ครับ
นะฮะ
ในเครือของ PTT อ่ะ
ไทยออย
ครับ
IRPC นะฮะแว่นท็อปเจริญ MG ซังซังนะฮะ พาราแคป
หมอจุฬาใช่ไหมฮะจุฬาเฮิร์บ ฮะ อืม
จุดวัดดวง
จุดวัดดวงข่าวไหม
อันนี้เป็นรายการใช่ไหมฮะ
ใช่
นี้เป็น
รายการที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานผ่านทางช่อง
ครับ
Nation TV นะครับ
ใช่
อืม
นี่
อัจจิมา คนรักบ้านนะฮะ รู้เรื่องรถกับพัฒนาเดชโอ้โหอาจารย์พัฒนาเดชนะฮะ
อาจารย์พัฒนาเดชนะโอ้โหตั้งแต่ปีแรกเลย
ใช่ใช่
นะ ตั้งแต่รุ่นอาจารย์ขับรถน่ะ
ตั้งแต่
ครับ
จนบัดนี้ลูกไม่รู้ลูกคนที่เท่าไหร่แล้ว
จากขับรถตอนนี้อาจารย์เลี้ยงหลานแล้ว
โลกรถยนต์นะฮะ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะก็ยาวนานนะฮะ20 ปีแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 21 นะครับขึ้นสู่ทศวรรษที่ 3 ไปด้วยกันตลอด 20 ปีนั้นก็ผ่านเรื่องราวมากมาย